The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle of samsara. There is no way to get away under the law, the law of karma.
ตั้งแต่ตัวลูกเกิดมาไม่เคยเห็นหน้าพ่อเลย ไม่เคยเห็นหน้าพ่อเลยเพราะพ่อเป็นหนุ่มต่างถิ่น ที่มาทำงานอยู่ในหมู่บ้านที่แม่อยู่ นั้นนั้นแม่ของลูกเป็นนางเอกลิเก แล้วตั้งก็ไปมีความสัมพันธ์กันจนแม่ตั้งท้องคือตัวลูกเองนี่แหละ พอพ่อรู้ว่าแม่ท้องแล้วพ่อก็จากไป เมื่อลูกคลอดออกมา แม่จึงนำไปให้ยายกับตาเลี้ยงเพราะว่าท่านเลี้ยงเก่ง หรือเปล่าก็ไม่ทราบ ไม่นานพ่อก็กลับมาใหม่เพราะคิดถึงแม่ แล้วก็ มามีความสัมพันธ์กับแม่จนตั้งท้องอีก แต่คราวนี้พ่อ จากไปแล้วไม่กลับมาเลย ญาติผู้ใหญ่จึงจัดการให้แม่แต่งงานกับญาติคนหนึ่ง ตั้งแต่นั้นมาแม่ก็เลยเลิกอาชีพลิเก ตอนนั้นแม่มีลูกติดท้องที่เกิดจากพ่อเป็นผู้ชายอีกหนึ่งคน และแม่ก็มามีลูกกับสามีใหม่อีกสิบคนเท่านั้น รวมแล้วแม่มีลูก สิบสองคน เล่นฟุตบอลได้เลย ตาน่ะคุณตาที่เลี้ยงลูกมา จริงๆแล้วไม่ใช่คุณตาแท้ๆเพราะเป็นสามีใหม่ของยาย คุณตาเนี่ยชอบมากเลยคือชอบดื่มเหล้า แต่ตาก็ชอบบวชด้วย เวลาเข้าพรรษาคุณตาก็มักจะไปบวชอยู่ที่วัดครั้งละหนึ่งพรรษาสองพรรษาบ้างเพื่อล้างบาป พอสึกมาก็มาดื่มเหล้าต่อดื่มล้างแค้น เป็นอย่างนี้มาตลอดบวช ล้างบาปดื่มล้างแค้น จนกระทั่งก่อนเสียชีวิตหนึ่งปีตาก็เลิกเหล้าได้เด็ดขาด <laughs> เพราะป่วยเป็นอัมพฤกษ์ <laughs> ไม่ใช่ว่าคิดออก แล้วก็เสียชีวิตในวัยเจ็ดสี่ เจ็ดสิบสี่ปีจ้ะ ยายของลูก เป็นคนที่บุญไม่ทำกรรมก็ไม่สร้างแต่ก็มีบ้างที่สร้างบุญตามประเพณี <laughs> คุณยายมีสุขภาพแข็งแรงมาตลอดก่อนเสียชีวิตสองสามวันยายไม่กินข้าวเลยนอนคอแข็งแล้วก็ <laughs> เสียชีวิตไปเฉยๆในวัยแปดสิบเก้าปี ล้วนตายหมดเลย ทั้งตาทั้งยาย สามีคนแรกของลูก แต่ก่อนเป็นนักเลงเกเรมากยกพวกตีกันหน้าโรงหนังเป็นกิจวัตร แต่พอมาเจอลูกเข้าก็อบรมเอ้ยไม่ใช่เขาก็เลิกพฤติกรรมที่ไม่ดีทั้งหมด <laughs> หันมาทำมาหากิน เรามีลูกด้วยกันหนึ่งคน ขณะลูกชายลูกอายุได้ประมาณหนึ่งขวบสามีก็ถูกคัดเลือกไปเป็นทหาร ประจำการอยู่ในป่าทางภาคใต้อยู่ได้ปีครึ่ง แล้วเขาก็ถูกส่งกลับบ้าน ด้วยสภาพร่างกายที่ป่วยหนักตัวแห้งแขนขา <laughs> ลีบเหมือนเป็นอัมพาต แต่ทำการรักษาจนหมดเนื้อหมดตัวก็ไม่ดีขึ้นแล้วก็เสียชีวิตที่สุดเสียชีวิตในที่สุดในวัยเพียงยี่สิบสามปี สามีคนปัจจุบันลูกเคยตั้งท้องกับเขาหนึ่งครั้งแต่ก็ทำแท้งไปเพราะเกรงว่าจะอยู่กันไม่ยืด หลังจากนั้นมาก็ไม่มีลูกอีกเลยสามีเป็นหัวหน้าคุมงานบริษัท หลังจากอยู่กินกันได้สองปีเขาก็ถูกส่งไปดูงานที่ต่างประเทศสามเดือน ที่ต่างประเทศสามเดือนก็จะได้กลับมาเมืองไทยสิบวัน ค่าตอบแทนที่เขาได้รับสูงมากลูกนะไม่ต้องทำอะไรเลยขอให้เงินลูกใช้เดือนละแค่ อ่าสามแสนบาทนี่เห็นไหม และไม่เคยถามลูกเลยว่าเธอเอาเงินไปทำอะไรบ้าง ต่อมามีญาติเซ้งร้านให้ลูกจึงเปิดร้านขึ้นมาทันทีเลยเปิดร้านขายเหล้า ขายไปด้วยดื่มไปด้วยกิจการก็เลยรุ่งเรืองลง พอลูกค้าซื้อเพียงชุดเดียว ชุดแรกชุดเดียวชุดต่อไปลูกก็เป็นเจ้ามือนำมาดื่มกับลูกค้าจนต้องปิดกิจการไปเลย <laughs> เพราะว่าเจริญลงไปเรื่อยๆ ต่อมาพบทำเลใหม่ ปรากฏว่าพอได้ที่ใหม่ก็เปิดร้านขายเหล้าอีกขายเหล้าเสร็จแล้วก็ <laughs> เจริญลงเหมือนเดิม พอตกเย็นลูกจะตั้งวงก๊งเหล้ากับคนข้างบ้าน เคยเมาถึงขนาดเอ่ยปากยกคอนโดให้ผู้หญิงคนหนึ่งไปฟรีๆตอนเช้าสางเมาต้องไปโอนคอนโดให้เขา เพราะว่ารับปากไปแล้วแถมเสียค่าโอนให้เขาอีกด้วยต่างหาก สามีลูกก็ไม่ว่าสักคำหนึ่ง บอกเออถ้าเป็นความสุขใจของเธอก็ทำไปเถิดโอนคอนโดไปเถิด หลังจากโอนคอนโดให้เขาเสร็จตกเย็นลูกก็ไปนั่งกงเหล้ากับเขาอีก คราวนี้สามีก็แซวลูกเฉยๆแต่ไม่ได้ตอบว่าเออดาริ่งวันนี้เธอจะยกอะไรให้เพื่อนอีกล่ะ เออแม้เธอทำบุญอะไรมาเนาะเจออย่างนี้นี่ มีครั้งหนึ่งขี้เมาที่กินเหล้าด้วยกันตามมาขอลูกจากสามีถึงที่บ้าน สามีลูกก็ร้องไห้ และบอกกับชายคนนั้นว่า แล้วแต่ตัวลูก จะไปตัดสินใจเอา ลูกตัดสินใจ ไล่ชายคนนั้นไป ไม่ว่าลูกจะทำให้สามีเสียใจแค่ไหนเขาก็ไม่เคยโกรธลูกเลย เขาเคยพูดกับแม่และลูกชายของลูกว่า พ่อเขาตายเนี่ยเขายังไม่ร้องไห้ แต่ลูกทำตัวไม่ดีเนี่ยเขาเสียใจ เวลานั่งรถไปด้วยกันเนี่ยเขาจะเปิดเพลง วันใดขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึก ลูกเห็นน้ำตาของเขาไหลลอดแว่นออกมา ลูกจำได้ติดตาทีเดียว สามีเนี่ยเป็นคนชอบทำบุญ เขาจะใส่บาตรเป็นประจำ แต่ตัวลูกเองเนี่ยช่วงเข้าพรรษาทุกปีเนี่ย ก็จะพาเพื่อนๆเต็มคันรถไปสวดมนต์ถือศีล ลูกเคยไปถือศีลที่วัดใกล้บ้าน แต่ตอนกลางวัน ก็ค่อยๆย่อง แอบมาดื่มยาดองที่บ้าน โดยที่ลูกก็ทราบว่ามันผิดศีล แต่ไม่ทราบว่ามันผิดอย่างไร บางครั้งใส่บาตรเสร็จก็ไปดื่มเหล้ายาดองต่อ แล้วค่อยมากรวดน้ำ อมิตภะ ทำไมเป็นใจอี้เนาะ นอกจากติดเหล้าแล้วลูกยังติดหวยมากๆซื้อลอตโต้ลอตเตอรี่ทุกงวด งวดละเจ็ดแปดพันถึงหนึ่งหมื่นบาท แต่ไม่เคยถูกเลย จนสามีบอกว่าดาริ่ง ให้เอาเงินที่จะซื้อหวยไปใส่กระปุกไว้ พอหวยออกมาก็ไปแคะกระปุกออกนั่นแหละคือเงินที่ถูกหวย นี่พอหวยออกก็ไป แคะออกมานั่นแหละเงินถูกหวย ลูกดำเนินชีวิตอย่างนี้มาตลอดยาวนาน จนกระทั่งวันหนึ่งมีคนมาชวนไปปฏิบัติธรรมที่สวนมนาวัด เธอคงจะหมดกรรมมั้ง ปีนั้นตรงกับพศสองห้าสี่หก ลูกก็พาแม่ไปด้วย ส่วนแม่ตอนนั้นเองก็ติดเหล้าอย่างหนักไม่แพ้ตัวลูก ว่าสองเราแม่ลูกได้ดูดาวธรรมที่พนาวัด เพิ่งจะทราบ โอ้เหล้าเบียร์มีโทษภัยถึงมหานรกขนาดนี้เชียวเหรอ ก็เกิดความกลัว จึงพากันหักดิบเลิกเหล้าอย่างเด็ดขาดตั้งแต่นั้นมา เมื่อลงจากพนาวัดลูกก็ไปสวัสดี เอาบุญไปฝากคนที่บ้าน ทุกคนงงมากหายไปเจ็ดวันทำไมถึงเป็นแบบนี้ แทบไม่เชื่อสายตา เพราะภาพที่ผ่านผ่านมา ลูกจะเป็นคนดุเกรี้ยวกราดโมโหร้ายมาก ทุกคนจะกลัวลูกหมด แม้แต่แม่หรือสามีของลูก อารมณ์โกรธของลูกไม่มีใครสามารถหยุดยั้งได้ ถ้าลูกพูดทุกคนต้องฟังห้ามเถียงห้ามเดินหนี แต่พอหลังกลับจากสมนาวัดมาแล้วทุกคนจะเห็นลูกสวัสดีตอนเช้า แล้วก็ หลังจากอรุณสวัสดิ์แล้วก็ สวัสดีตอนเย็น เราจะกราบสามีสามครั้งตอนก่อนนอนอันนี้กลับมาจากพนาวัดกราบเลย กราบหนึ่งดาลิง ขอให้เป็นอโหสิกรรมที่ได้ล่วงเกินทั้งต่อหน้าและลับหลังนะจ๊ะ กราบสองดาลิง ขอขอบคุณดาลิงที่เลี้ยงดูเป็นอย่างดีและให้อภัยเสมอมา จนทำให้ ตัวเองเนี่ยมีโอกาสได้มาสร้างบารมี กราบครั้งที่สามดาลิง แบ่งบุญให้นะ บุญที่เราได้ทำขอให้ ดาลิงได้มีส่วนแห่งบุญด้วย และเมื่อมีโอกาสลูกก็จะกราบแม่บ่อยๆนี่กราบสามีทั้งก่อนนอนและตื่นนอน เห็นไหมจ๊ะ เพื่อขอเข้ามาที่เคยเกลี้ยกล่อมกับแม่มาตลอดแม่ก็จะปิติจนน้ำตาไหล จากนั้นลูกก็ทำหน้าที่กัลยาณมิตรชวนเพื่อนๆและคนที่เคยดื่มเหล้าด้วยกัน รวมทั้งหมู่ญาติให้เขาได้ขึ้นมานาวัดล้างบาป ล้างบาปแล้ว โดยการล้างบาง จนเขาต่างคนต่างหักดิบเลิกกันไปมุกขันเข้ามาเข้าวัดหมดเลย แล้วก็รวมตัวกันเป็นหมู่คณะ สามารถชักชวนคนขึ้นพนาวัดได้ทุกเดือนเดือนละไม่ต่ำกว่าสามคันรถบัส ตั้งแต่ปีสองห้าสี่หกเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนี้เลยนะ นับแล้วจำนวนได้กว่า หนึ่งพันสามร้อย คนแล้ว ทุกคนเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น อืมเธอมาล้างบาปล้างบางกันตอนหลังนี่ น้องสาวของยายได้เข้าวัดปีเดียวกับลูกโดยลูกทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรให้ พอได้เข้าวัดแล้วน้องสาวยายก็มีศรัทธามากตั้งใจปฏิบัติธรรม ทำบุญและสร้างบารมีอย่างเต็มที่ ถึงแม้อายุเจ็ดสิบกว่าปีแล้วแต่น้องสาวยายก็ได้ทำหน้าที่จัดรถ พาคนมาวัดอย่างแข็งขัน เวลาไปทำหน้าที่ก็จะนั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ไปบอกบุญด้วยความเบิกบานเจ็ดสิบกว่าปีนะจ๊ะ แม้หนทางนั้นจะขรุขระลำบากทุลักทุเลแค่ไหนก็ตาม ปีสองห้าสี่เจ็ดหลังจากน้องสาวยายมาถวายปัจจัยร่วมงานบุญกฐินแล้ว กลับบ้านไปได้ไม่กี่วันก็เกิดอาการเจ็บขา ยายเจ็บขาอยู่ประมาณหนึ่งอาทิตย์ก็เสียชีวิตโดยไม่มีอาการเจ็บป่วยใดๆใดๆเลยรวมอายุได้เจ็ดสิบห้าปี คำถามคุณตาที่เลี้ยงลูกมากยายของลูกตายแล้วไปไหนคะ ได้รับบุญที่ลูกสร้างพระประจำตัวอุทิศไปให้หรือไม่ กรรมใดทำให้สามีคนแรกของลูกป่วยด้วยโรคผอมแห้ง แขนขาลีบเหมือนเป็นอัมพาตจนเสียชีวิตคะ เขาตายแล้วไปไหนได้รับบุญที่ลูกสร้างพระประจำตัวอุทิศไปให้หรือไม่ ลูกที่เกิดกับสามีคนปัจจุบันที่ทำแท้งไป สามีฝันว่าเขาได้ไปเกิดเป็นลูกของลูกชายลูกที่เกิดกับสามีคนแรก เป็นความจริงหรือไม่คะ และกรรมใดทำให้ลูกไม่มีลูกกับสามีคนปัจจุบันอีกเลย บุญใดทำให้ลูกมีทรัพย์มากและมีอิสระในการใช้ทรัพย์ แต่ก็เก็บทรัพย์ไว้ไม่อยู่มีอันต้องใช้จ่ายไปจนหมด กรรมใดทำให้ลูกเมาแล้วต้องยกคอนโดให้คนอื่นไปฟรีๆ พร้อมออกค่าโอนให้เขาไปด้วย อดีตชาติลูกเป็นใครมาเกิด เอางั้นเหรอ ทำไมลูกจะเป็นคนมีนิสัยดุร้าย ชอบใช้อำนาจ ไม่ชอบไปใครเถียง แต่ใครทำให้โกรธลูกก็จะทำร้ายเขารุนแรงจนสะใจชนิดที่ไม่มีใครหยุดยั้งได้ โดยเฉพาะน้องสาวที่ถูกลูกทำร้ายที่ศีรษะจะเลือดอาบถึงสองครั้ง เขามีบุพกรรมใดกับลูกมาคะ ลูกและสามีคนปัจจุบันอดีตชาติเคยเกี่ยวข้องกันมาอย่างไรทำไมเขาจึงดีกับลูกมาก ยอมลูกทุกอย่างให้อภัยลูกเสมอมา ทำไมเขาไม่ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขเลยซึ่งต่างจากตัวลูกมาก ลูกเคยปวดมากที่โคนขาข้างขวาโดยไม่มีสาเหตุเป็นมาหลายปี แต่มาหายตอนขึ้นมานาวัดครั้งแรกเกิดจากกรรมใดคะและหายได้อย่างไรคะ อาการปวดขาที่น้องสาวของยายเป็นที่เป็นก่อนเสียชีวิตเกิดจากสาเหตุใดคะ และที่น้องสาวยายเสียชีวิตเพราะสาเหตุใดคะ ตายแล้วไปไหนคะได้รับบุญที่ลูกที่ไปให้หรือไม่ ลูกมีแม่บ้านอยู่คนหนึ่งเป็นคนเดียวที่ทนอยู่กับลูกได้นานที่สุดถึงปัจจุบันหกปีแล้ว นอกนั้นไปหมด ก่อนนี้นอกจากเธอจะคอยดูแลบ้านให้ลูกแล้ว เธอยังคอยดื่มเหล้าเป็นเพื่อนลูกอีกด้วย แต่ปัจจุบันนี้เธอได้หักดิบเลิกเหล้าแล้วมาเข้าวัดกับลูก เราทั้งสองเคยเกี่ยวข้องกันมาอย่างไรคะเขาจึงทนอยู่กับลูกได้ ลูกไปเพื่อนรุ่นน้องคนหนึ่งเคยดื่มเหล้ามาด้วยกัน แต่พอลูกได้เข้าวัดเขาก็เลิกสิ่งไม่ดีหันมาเข้าวัดด้วย ลูกเคยทำร้ายเขารุนแรง แต่เขาก็ไม่โกรธ ใครๆต่างคิดว่าเรามีอะไรกัน แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ มีพระรูปหนึ่งเคยทักว่าในอดีตเขาเคยเกิดเป็นลูกชายของลูก เราเคยเกี่ยวข้องกันมาอย่างไรคะ สองสามีภรรยาที่เป็นกัลยาณมิตรให้กับลูก เคยเกี่ยวข้องกับลูกมาอย่างไรคะและเขาสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไรคะ คุณแม่ตัวลูกและสามีของลูก และลูกชายของลูกเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไร และลูกจะดึงลูกชายมาสร้างบารมีกับหมู่คณะได้อย่างไรคะ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตาตื่นขึ้นมา
เท้าหนึ่งที
แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปารัมปรากันจ้า คุณตาที่เลี้ยงลูกมา ตายแล้วก็ไปเกิดทันที เป็นกุมภัณฑ์ บริวารของหัวหน้ากุมภัณฑ์ โดยมีความเป็นอยู่ระดับกลางๆไม่สบายนัก ต้องมีหน้าที่มารับพวกมีกรรมดื่มสุราไปพิพากษาที่ยมโลก ของมหานรกขุมห้าหนึ่งเดือน แล้วสลับกลับเป็นเจ้าหน้าที่ลงโทษสัตว์นรกในยมโลกหนึ่งเดือน สลับกันอย่างนี้ทั้งปีโดยไม่มีเวลาพัก ได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้วก็มีสภาพดีขึ้นมาหน่อยหนึ่งจ้า อย่าลืมนะจ๊ะเป็นเจ้าหน้าที่ก็ มีความทุกข์ แต่ว่าน้อยกว่าสัตว์นรกเท่านั้น คุณยายตายแล้วก็ไปเป็นภูมิเทวามีวิมานเล็กๆอยู่ในหมู่บ้านภูมิเทวาแห่งหนึ่ง ได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้วก็มีสภาพดีขึ้นในทุกด้านจ้า สามีคนแรกของลูกป่วยด้วยโรคผอมแห้งแขนขาลีบเหมือนเป็นอัมพาตจนเสียชีวิตเพราะ กรรมในอดีตได้เลี้ยงสัตว์ขังสัตว์เอาไว้แต่ลืมให้อาหารมันจนมันตาย นี่ใครเลี้ยงสัตว์ไว้นี่อย่าลืมให้อาหารด้วยนะจ๊ะ ในปัจจุบัน ได้เคยทุบตีชกต่อยทำร้ายคู่อริจนขาจนเขาพิการ วิบากกรรมทั้งอดีตและปัจจุบันมารวมส่งผลจ้า ตายแล้วก็ไปอยู่ยมโลกของมหานรกขุมหนึ่ง กำลังถูกเจ้าหน้าที่ในยมโลกเอาไม้ทุบตีบ้าง โดนอารมณ์ซ้อมชกต่อยบ้างทุกข์ทรมานมากจ้า แต่รับบุญที่อุทิศไปให้แล้วก็ได้รับลดหย่อนผ่อนโทษลงมาแต่ยังไม่หมดกรรมจ้า นี่ไปยมโลกสองแล้วนะ ลูกที่เกิดจากสามีคนปัจจุบันที่ทำแท้งไปตายแล้วก็ไปเข้าท้องคนอื่น ตายเกิดตายเกิดหลายรอบแล้วด้วยกรรมทำแท้งจ้า ไม่ได้ไปเกิดเป็นลูกชายของลูกชายที่เกิดจากสามีคนแรก ตามที่สามีคนปัจจุบันของลูกฝันจ้า ลูกไม่มีลูกกับสามีคนปัจจุบันเพราะในอดีตได้เป็นสามีภรรยากัน แต่กรรมทำแท้งและอายุมากแล้วก็ทำให้ไม่มีลูกด้วยกันจ้า ลูกมีทรัพย์มากและมีอิสระในการใช้ทรัพย์แต่ก็เก็บไม่อยู่ ให้มีเหตุในการใช้ทรัพย์นั้นไปจนหมดเพราะ มีทานบารมีในอดีตมาพอสมควรจึงทำให้มีทรัพย์มาก แต่มีกรรมในการคบคนพาลมาส่งผลยังให้ทรัพย์นั้นวิบัติไปจ้ะด้วยเหตุต่างๆ เมื่อลูกมาแล้วได้โอนคอนโดให้คนอื่นฟรีๆพร้อมทั้งออกเงินเข้าโอนด้วยเพราะ ในอดีตได้เคยเล่นการพนันกับคนคนนี้ ลูกได้เป็นเจ้ามือพนัน แต่ว่าเมื่อแพ้พนันเขาแล้วก็ไม่ได้จ่ายเงินเขาในชาตินั้น แล้วก็บอกเขาว่า ให้ไปเอาชาติหน้าเขาแล้วกัน ชาตินี้ไม่มีให้ ดังนั้นเนี่ยเมื่อมาเจอกันในชาตินี้ก็ต้องมาคืนทรัพย์ นี้ใช้หนี้ไปด้วยเหตุอันไม่สมควรเพราะกรรมบันดาล เพราะกรรมบันดาล โลกเป็นคนเป็นนิสัยดุร้ายชอบใช้อำนาจไม่ชอบให้ใครเถียงแต่ใครทำให้โกรธโลกก็จะทำร้ายเขา รุนแรงจนสะใจไม่มีใครยับยั้งได้เพราะ เพราะ ลูกเป็นเทพธิดายักษ์ชั้นสูง จากสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกามาเกิดนิสัยนี้จึงติดมาเพราะเป็นยักษ์มาหลายชาติแล้ว แต่ก็ไม่บุญเรื่องทำทานในเสื้อผ้าและเครื่องนุ่งห่มจึงทำให้ผิวพรรณและหน้าตาดีจ้า เห็นไหมทำบุญด้วยเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม โดยเฉพาะกับน้องสาวที่ลูกทำร้ายที่ศีรษะจนเลือดอาบถึงสองครั้งเพราะเป็นกรรมเก่าของน้องสาว ที่เคยทะเลาะกับพี่น้องแล้วก็ลงไม้ลงมือดังนี้เนี่ยกรรมเก่าน้องสาวมาส่งผล แต่เป็นกรรมใหม่ของตัวลูกเองจ้าเพราะลูกกับน้องสาวไม่ได้มีวิบากกรรมกันมาจากในอดีต ลูกและสามีคนปัจจุบันที่เขาดีต่อลูกมากให้อภัยลูกเสมอ ยอมลูกทุกอย่างและไม่ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขด้วยเพราะ เพราะเคยเป็นสามีภรรยากันมา โดยตัวลูกในชาตินั้นลูกเกิดในตระกูลเศรษฐี มีฐานะ รวย มีรูปร่างหน้าตาสวยงาม ส่วนสามีเป็นคนรับใช้อยู่ในบ้าน ได้หลงรักนายหญิง ได้ทำความดีทุกอย่าง จนในสุด เจ้านายสาวสวยยอมหนีตามมา แล้วก็ได้พยายามดูแลอย่างดีที่สุด เพื่อไม่ให้นายสาวหรือภรรยาตัวลำบาก และยังสัญญาว่าจะดูแลรับใช้อย่างนี้ตลอดไปทุกชาติ
ว้าว
นี่ อีกทั้งมีอัธยาศัยไม่ชอบอบายมุขข้ามชาติมา ชาตินี้จึงมายอมทุกอย่างเพราะเคยยอมกันมาข้ามชาติ ลูกเคยปวดขามากที่โคนขาข้างขวาโดยไม่มีสาเหตุเป็นมาหลายปี แต่มาหายเพราะขึ้นไปปฏิบัติธรรมที่สวนมณวัฒน์ครั้งแรกเพราะ กรรมในอดีตได้เคยไปทำร้ายเพื่อนที่กำลังนั่งเล่นไพ่และจิบเหล้าอยู่ด้วยกัน แม้ทำไมลูกชอบอยู่ในวงนี้จังเลย ได้ทะเลาะกันตัวลูกจึงลุกขึ้นยืน แล้วก็ไปตึบตึบเข้าที่โคนขาข้างขวาของเขาจนช้ำ และมักทำในลักษณะนี้กับคนอื่นๆอีกหลายครั้งด้วย นี่ถึงไปเกิดเป็นยักษ์ วิบากกรรมดังกล่าวมารวมส่งผลจ้ะ แต่หายได้โดยบุญปฏิบัติธรรมดังกล่าวในช่วงที่กรรมของลูกเบาบางลงมาแล้วจ้ะ อาการปวดขาที่น้องสาวยายเป็นก่อนเสียชีวิตเกิดจากกรรมในปัจจุบันที่เคยตีขาสุนัขจนขาหัก ตอนที่ท่านเป็นสาวเพราะมันมาเห่า มาถ่ายเลอะเทอะ จึงโมโหแล้วก็เอาไม้ฟาดมันอย่างแรงนะวิบากกรรมนี้มาส่งผลจ้า ตายแล้วเพราะหมดอายุไข ได้ไปเกิดเป็นเทพธิดาสายยักษ์ชั้นจตุมหาราชิกาในระดับบริวาร ได้บุญที่ทำในช่วงท้ายของชีวิตกับหมู่คณะจ้า ได้รับบุญที่ที่ไปให้แล้วก็ทำให้มีสภาพดีขึ้นแต่ก็ยังเป็นบริวารของเขาอยู่ แม่บ้านของลูกคนปัจจุบันทนอยู่กับลูกได้หกปีเนี่ย ก่อนหน้านี้นอกจากทำหน้าที่ดูแลบ้านแล้ว ยังคอยดื่มเหล้าเป็นเพื่อนลูก แต่ปัจจุบันได้หักดิบเลิกเหล้าแล้วมาเข้าวัดด้วยกันกับลูกเพราะ เคยเป็นอดีตบริวารยักษ์ของลูก ก่อนที่ลูกจะมาเกิดในชาตินี้ ในตอนที่ลูกเป็นเทพธิดายักษ์ เขาได้อยู่รับใช้ลูกได้นานกว่าคนอื่น ตามมาเกิดด้วยเนี่ย จึง สามารถทนรับใช้ลูกได้ เพื่อนรุ่นน้องหนึ่งของลูกเคยดื่มเหล้าด้วยกัน พอลูกเข้าวัดเขาก็เลิกสิ่งที่ไม่ดีหันมาเข้าวัดด้วย ลูกเคยทำร้ายเขาอย่างรุนแรงแต่เขาก็ไม่โกรธเออเธอก็มีบุญแปลกนะไม่มีใครโกรธเธอเลย เพราะในอดีตเคยเป็นพี่น้องกันมา ไม่ได้เป็นลูกชายลูกดังที่เข้าใจ เป็นน้องชายที่อยู่ในโอวาทพี่สาวจ้ะ สองสามีภรรยาที่เป็นกัลยาณมิตรให้กับลูกเคยเกี่ยวข้องกันกับลูกมา โดยเคยเกิดเป็นกัลยาณมิตรให้ลูกสร้างบุญ ชาติผ่านมา แต่เป็นพี่ชายและพี่สะใภ้ของลูก ในชวนให้ลูกมาสร้างบารมีกับหมู่คณะแต่ตัวลูกประมาทในการดำเนินชีวิตไม่เชื่อฟังเขาเท่าที่ควร พุทธันดรที่ที่ผ่านมาท่าน ทั้งสองคนก็เป็นกองเสบียงที่ดีของหมู่คณะมาจ้ะ คุณแม่ตัวลูกและสามีของลูกรวมทั้งลูกชายของลูก เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาโดยตัวลูก กับสามีได้เป็นกองเสบียงของหมู่คณะมา แต่ประมาทในการดำเนินชีวิตจึงพลัดจากหมู่คณะมาหนึ่งพุทธันดร ได้ไปเกิดเป็นเทพธิดายักษ์บ้างเป็นลูกสาวเศรษฐีบ้างเป็นต้นจ้ะ ส่วนคุณแม่กับลูกชายของลูกบางชาติก็เจอกันบางชาติก็ไม่เจอกัน เพราะประมาทในการดำเนินชีวิต แต่มาเจอกันชาติใดก็เป็นกองเสบียงของหมู่คณะจ้ะ ลูกต้องหาเพื่อนที่ดีให้ลูกชายคบ และต้องคอยประคับประคองเขาด้วยการทำตัวอย่างดีๆให้ลูกดูจ้ะ ชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ตั้งใจสร้างบารมีเต็มที่ในทุกบุญ แล้วติดฐานจิตตามติดไปดุสิตบุรี วงบุญวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์จะได้พลัดกันเลยจ้า
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.